เมื่อพี่น้องคนหนึ่งจากไปด้วยการฆ่าตัวตาย หลายหัวใจย่อมสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป ความกลัวความเชื่อเก่าและความรู้สึกผิดทำให้เรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อที่คลุมเครือ ทั้งผู้ที่ยังอยู่และผู้ที่ก้าวข้ามไป ต่างก็เต็มไปด้วยความทุกข์ที่ถาโถม แต่สิ่งสำคัญที่ควรรู้คือชีวิตไม่สิ้นสุด จิตสำนึกยังคงดำเนินต่อไปเสมอ ในความรักของพระเจ้าไม่มีผู้ใดสูญหาย พระเมตตาอันศักดิ์สิทธิ์โอบรับทุกดวงวิญญาณ ไม่ว่าพวกเขาจะมีบาดแผลความเจ็บปวด หรือความผิดพลาดมากเพียงใดก็ตาม ในโลกวิญญาณทุกคนได้รับการต้อนรับ ตามสภาพของดวงวิญญาณตนเองเสมอ ความเจ็บปวดยังคงอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แต่ไม่มีวันถูกปล่อยให้อยู่ลำพัง เพื่อนแท้แห่งการเดินทางนิรันดร์อยู่ที่นั่นเพื่อโอบอุ้มและคอยช่วยเหลือ มือที่มองไม่เห็นเต็มไปด้วยความรัก ไม่เคยตัดสินไม่เคยลงโทษใครเลย แต่กลับต้อนรับด้วยความอดทนและอ่อนโยน เปิดโอกาสใหม่ให้เรียนรู้และเติบโต ไม่มีนรกชั่วนิรันดร์มีเพียงกระบวนการตื่นรู้ ที่ดวงวิญญาณต้องทบทวนการกระทำของตนเอง และค่อยๆค้นพบเส้นทางใหม่ที่จะก้าวเดิน เพื่อเติบโตและเดินต่อไปข้างหน้าอีกครั้ง ความรู้สึกผิดและเสียใจอาจกักขังวิญญาณไว้ แต่แสงแห่งความหวังยังคงเปิดอยู่เสมอ ลองจินตนาการถึงชายหนุ่มที่สิ้นหวัง จนตัดสินใจหยุดเส้นทางชีวิตของตน เมื่อเขาตื่นขึ้นในโลกวิญญาณ เขาพบว่าตนเองถูกห่อหุ้มด้วยเงามืด ความเจ็บปวดยังอยู่แต่ไม่ใช่โทษทัณฑ์ มันคือภาพสะท้อนสิ่งที่ยังไม่ได้แก้ไข ทีละน้อยเหล่าผู้ชี้ทางเข้ามาใกล้ เคารพเวลาและแสดงให้เห็นว่ารักไม่เคยหาย ณ จุดนั้นความจริงยิ่งใหญ่จึงปรากฏแก่เรา ว่าเราได้รับความเข้าใจไม่ใช่การพิพากษา พระเจ้าคือความรักและกฎของพระองค์ มีไว้เพื่อความก้าวหน้าเสมอไป ไม่ว่าคืนแห่งความสิ้นหวังจะมืดเพียงใด ย่อมมีรุ่งอรุณใหม่รอคอยเสมอ นี่คือความหวังพี่น้องทั้งหลาย ความเมตตาคือสะพานที่พาเรากลับสู่แสง จักรวาลกำลังเชิญชวนเราให้เข้าใจ ว่าทุกประสบการณ์มีความหมายเสมอ หากคุณกำลังอ่านถ้อยคำเหล่านี้อยู่ บางทีคุณกำลังค้นหาคำตอบของตน หรืออาจอยากช่วยเหลือใครบางคน ที่กำลังอยู่ท่ามกลางความสับสนและเจ็บปวด คุณเองสามารถเป็นแสงสว่างให้พวกเขาได้ ด้วยความคิดคำอธิษฐานและความรักแท้จริง สิ่งเหล่านี้สามารถปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทน จากภาระหนักที่พวกเขาแบกเอาไว้ เช่นเดียวกับบ้านที่โอบรับคนกลับคืน โลกวิญญาณก็เตรียมสถานที่เยียวยาไว้ สำหรับวิญญาณที่ทนทุกข์จนเลือกหยุดทางโลก ที่นั่นไม่มีการตำหนิแต่มีเพียงการฟื้นฟู ความรักและการเรียนรู้หล่อเลี้ยงทุกสิ่ง บาดแผลค่อยๆสมานความทุกข์ค่อยๆ คลาย ความเข้าใจกว้างขึ้นเรื่อยๆ ความเจ็บปวดกลายเป็นปัญญาและโอกาสใหม่ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกวิญญาณหรือในภพชาติใหม่ ทุกสิ่งคือหนทางของการเติบโต ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นในที่แห่งหนึ่ง ที่เวลาไม่ถูกนับด้วยนาฬิกาอีกต่อไป ทุกสิ่งคือการรับรู้การเรียนรู้และการตื่นใจ แม้ลมหายใจสุดท้ายก็ไม่หยุดการเรียนรู้ วิญญาณไม่สิ้นสุดมีเพียงการเปลี่ยนแปลง ความตายไม่ใช่จุดจบแต่คือการยกระดับ เหมือนเปลี่ยนชั้นเรียนในโรงเรียนเดียวกัน ทุกประสบการณ์ล้วนสลักร่องรอยในวิญญาณ ความสุขสอนให้เรารู้จักขอบคุณ ความเจ็บสลักความเข้มแข็งลงในแก่นแท้ ความผิดพลาดไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือบทเรียนแห่งการเรียนรู้ เมื่อก้าวข้ามชีวิตทางโลกไปแล้ว เราไม่ได้พาสมบัติติดตัวไป สิ่งที่พาไปคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ความตายจึงเป็นเพียงการยกระดับใหม่ และผู้ที่จากไปด้วยความเจ็บปวด จะไม่ได้เจอความว่างเปล่าแต่เจอความเข้าใจ ลองคิดดูหากคุณสามารถทบทวนทุกการตัดสินใจ และมองเห็นทุกสิ่งด้วยสายตาแห่งจักรวาล ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวอีกต่อไป แต่คือการมองเห็นผลกระทบต่อผู้อื่น หลายวิญญาณที่ก้าวข้ามเขตแดนชีวิตเล่าว่าพวกเขาได้พบช่วงเวลาแห่งการทบทวน จิตสำนึกขยายกว้างทุกสิ่งกลายเป็นชัดเจน ชีวิตไม่ได้ตัดสินแต่มันสอนให้เข้าใจ สิ่งที่เคยไม่เข้าใจบัดนี้กลับแจ่มชัด ความจริงยิ่งใหญ่คือไม่มีใครถูกทอดทิ้ง แม้ผู้ที่เลือกจากไปก่อนเวลา ก็ยังคงพบหนทางที่จะเรียนรู้ เหล่าผู้ชี้ทางคอยช่วยเหลือด้วยความรัก มอบความกระจ่างและนำทางไปข้างหน้า ไม่มีชะตากรรมใดถูกปิดตาย ไม่มีความทุกข์ชั่วนิรันดร์เป็นบทลงโทษ การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป และทุกวิญญาณมีโอกาสเริ่มใหม่เสมอ แต่มันขึ้นอยู่กับตัววิญญาณเอง ว่าจะยอมรับโอกาสนั้นหรือไม่ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าการวิวัฒน์คืออะไร เป็นเพียงแนวคิดลอยๆ หรือเป็นความจริงจับต้องได้ การเรียนรู้ทางจิตวิญญาณไม่ได้เกิดแค่ในวัด หรือซ่อนอยู่เพียงในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ แต่มันอยู่ในการสังเกตรายละเอียดเล็กน้อย อยู่ในความเงียบของความคิดและการใคร่ครวญ เราทุกคนล้วนอยู่ในกระบวนการเติบโต ยิ่งเราตระหนักมากเท่าไรเรายิ่งเรียนรู้ไวขึ้น คำถามคือคุณกำลังใส่ใจบทเรียนอยู่หรือไม่ หรือยังคงทำผิดซ้ำๆวนไป ทุกความเจ็บปวดสามารถเป็นครูที่มีค่า ความทุกข์ไม่ใช่ภาระที่ไม่ยุติธรรม แต่มันคือคำเชิญให้ตื่นรู้ เพื่อมองให้เห็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วเมื่อถึงวินาทีชีวิตสิ้นสุดลง มันคือจุดจบหรือแค่การผ่านไปสู่สิ่งใหญ่กว่า สำหรับผู้ที่จบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย การเปลี่ยนผ่านนั้นเหมือนการดิ่งสู่ความไม่รู้ จิตสำนึกที่เป็นอิสระจากร่างกาย ต้องเผชิญหน้ากับแก่นแท้ของตนเอง ไม่ใช่อย่างที่หลายคนกลัว ที่ว่าจะถูกพิพากษาหรือถูกลงโทษนิรันดร์ แท้จริงแล้วคือการพบกับความจริงภายใน ช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง ทุกการเลือกทุกอารมณ์ถูกมองเห็นอีกครั้ง ราวกับภาพสะท้อนที่ไม่อาจหลีกหนี ลองนึกภาพว่าคุณตื่นขึ้นมา แต่ไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของร่างกาย คุณมองไปรอบๆไม่มีใครเห็นหรือได้ยิน มีเพียงความเงียบและเสียงสะท้อนของความคิด หลายวิญญาณเมื่อเผชิญความจริงนี้ รู้สึกสับสนหวาดกลัวหรือแม้แต่ต่อต้าน จิตสำนึกไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และมักสร้างภาพลวงซ้ำเหตุการณ์เดิม เหมือนวนเวียนอยู่ในฉากสุดท้ายของชีวิต โดยไม่รู้ว่าการเปลี่ยนผ่านได้เกิดขึ้นแล้ว ในช่วงเวลานี้วิญญาณแต่ละดวง จะพบเส้นทางตามแรงสั่นสะเทือนของอารมณ์ตนเอง ผู้ที่จากไปด้วยความสิ้นหวังลึก อาจติดอยู่ในภาวะจมดิ่งกับความคิดเจ็บปวด ราวกับทบทวนซ้ำๆความรู้สึกเดิม ที่ผลักดันให้พวกเขาตัดสินใจครั้งสุดท้าย แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ลำพังเลย โลกวิญญาณถูกปกครองด้วยกฎแห่งรักและการเรียนรู้ เหล่าผู้ชี้ทางเข้าใกล้อย่างอดทน รอเวลาที่วิญญาณเปิดใจยอมรับการช่วยเหลือ เวลาในที่นั่นไม่เหมือนเวลาบนโลก ความทุกข์ไม่ใช่โทษทัณฑ์แต่คือภาพสะท้อน และความเจ็บปวดนั้นสามารถบรรเทาได้ เมื่อวิญญาณพร้อมจะเปิดรับการช่วยเหลือ บางวิญญาณยอมรับได้รวดเร็ว แต่บางวิญญาณต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะคลายปม แต่ไม่ว่านานเพียงใดก็มีทางออกเสมอ ทุกวิญญาณจะมีโอกาสเติบโตใหม่อีกครั้ง แล้วคุณละเคยคิดหรือไม่ว่าคุณช่วยได้ คุณสามารถส่งแสงความรักและคำอธิษฐาน เพราะความคิดคือตัวพลังงาน ทุกการแผ่เมตตาสามารถเป็นแสงสว่างในความมืด ช่วยวิญญาณที่ยังติดอยู่ในความทุกข์ ให้ค่อยๆคลายพันธนาการที่กักขังพวกเขา เราทุกคนต่างมีส่วนรับผิดชอบซึ่งกันและกัน แม้ผู้ที่ยังมีชีวิตก็ส่งแรงสนับสนุนได้ หากชีวิตคือการเดินทาง ความตายก็เป็นเพียงการเปลี่ยนเส้นทาง แต่ละวิญญาณจะไปที่ใดหลังจากจากโลก คำตอบนั้นลึกลับและน่าฉงน ไม่มีจุดหมายเดียวที่ตายตัว แต่มีความเป็นไปได้หลากหลายเส้นทาง เส้นทางนั้นถูกกำหนดด้วยพลังสั่นสะเทือน ที่สอดคล้องกับสภาพจิตวิญญาณของตน บางวิญญาณเมื่อออกจากร่าง ก็ได้รับการโอบอุ้มด้วยแสงทันที พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น เข้าสู่สถานที่แห่งการเยียวยาและการเรียนรู้ และไม่นานก็เริ่มต้นเส้นทางใหม่ เพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณต่อไป แต่อีกหลายวิญญาณยังคงแบกความสงสัย ความกลัวหรือแม้แต่ความโกรธ พวกเขาจึงพบกับโลกที่ตรงกับใจ เต็มไปด้วยเงาของความยึดติดและทุกข์ บางดวงวิญญาณยึดติดกับชีวิตทางโลก จนปฏิเสธที่จะก้าวเดินต่อไป พวกเขายังคงวงเวียนอยู่รอบผู้คน หรือสถานที่ที่เคยรักในอดีต เฝ้ามองโลกโดยไม่สามารถสื่อสารได้ เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและไม่เข้าใจ บางวิญญาณถูกพาไปยังเขตแห่งการทบทวน เชิญชวนให้พวกเขามองเส้นทางที่ผ่านมา เพื่อเข้าใจสิ่งที่ยังต้องเรียนรู้ และสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงภายในตนเอง คัมภีร์และคำสอนทางจิตวิญญาณหลายสาย กล่าวถึงเขตสั่นสะเทือนต่างๆ ทั้งนครวิญญาณเขตฟื้นฟูหรือเขตทุกชั่วคราว ซึ่งไม่ใช่โทษทัณฑ์แต่คือบทเรียน ทุกวิญญาณพบสิ่งที่จำเป็นต่อการเดินทาง เพื่อปลุกจิตให้ตื่นและก้าวไปข้างหน้า สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่มีสิ่งใดถูกผนึกตายตัว วิญญาณสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังได้ทุกเมื่อ พวกเขาสามารถยกตนขึ้นและเดินสู่ทางใหม่ เมื่อจิตพร้อมจะเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ไม่มีโชคชะตาที่ถูกปิดตาย มีเพียงเส้นทางที่เปิดออกตามจิตสำนึก คุณเคยหยุดคิดไหมถึงพลังในใจคุณ หากวิญญาณคุณจากไปตอนนี้จะไปที่ใด การใคร่ครวญชีวิตก็คือการใคร่ครวญความตาย ผู้ที่แสวงหาการเติบโตจะพร้อมเสมอ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีความหมาย จงแบ่งปันออกไปบางทีใครกำลังรอคอย ความรู้สามารถเปลี่ยนชีวิต บางทีคำพูดของคุณอาจช่วยปลดพันธนาการใจ บางคนเชื่อว่าความตายคือประตูสู่เสรีภาพ แต่หากวิญญาณไม่ยอมก้าวข้ามจะเกิดอะไร บางจิตสำนึกเมื่อออกจากร่างกาย กลับติดอยู่ในพันธนาการของอารมณ์และความทรงจำ พวกเขาไม่ก้าวสู่แสงในทันที ไม่ใช่เพราะถูกกีดกันแต่เพราะภาระยังหนัก สิ่งเหล่านี้ถูกเรียกว่าวิญญาณติดขัด พวกเขาเหมือนอยู่ในโลกที่คุ้นเคย แต่มีสิ่งรบกวนที่เจ็บปวด คือไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยิน ความสิ้นหวังจึงก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆ พยายามตะโกนหรือสัมผัสสิ่งของแต่ไร้เสียงตอบ นี่คือสภาพของวิญญาณติดขัด ติดอยู่ระหว่างมิติไม่ยอมรับความจริง สาเหตุมีหลายอย่างบางคนติดอยู่กับความผิด คิดว่าตนไม่คู่ควรจะก้าวเดิน บางคนยึดติดครอบครัวไม่ยอมปล่อยไป ยังวงเวียนอยู่ด้วยความรักและห่วงหา บางคนไม่รู้ว่าตนได้จากโลกไปแล้ว ยังทำกิจวัตรซ้ำๆอย่างเดิม เดินวนในภาพลวงที่สร้างขึ้นเอง เหมือนติดอยู่ในวังวนของอดีต แต่แม้ในความมืดนั้น ก็ยังมีผู้เมตตาคอยยื่นมือช่วย ผู้นำทางวิญญาณทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อส่งแสงแห่งความเข้าใจให้พวกเขา รอวันที่วิญญาณเหน็ดเหนื่อยจากความทุกข์ และยอมรับการช่วยเหลือด้วยหัวใจเปิดกว้าง แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ผู้ที่ยังมีชีวิตก็ช่วยได้เช่นกัน คำอธิษฐานความคิดที่เปี่ยมด้วยรักจริง สามารถเป็นสะพานเชื่อมถึงวิญญาณเหล่านั้น เราสามารถเป็นดวงประทีปในความมืด ช่วยให้พวกเขาค่อยๆหลุดพ้นจากพันธนาการ โลกวิญญาณตอบสนองต่อพลังงานที่เราส่งออก ทุกการแผ่เมตตาสามารถเป็นกุญแจปลดล็อก หากคุณรู้สึกถึงการปรากฏในบ้าน หากฝันบ่อยๆเห็นหน้าคนที่คุ้นเคย ราวกับพวกเขากำลังขอความช่วยเหลือ บางทีมันคือการเรียกให้คุณเป็นสื่อแห่งสันติ อย่ากลัวเลยแสงสว่างย่อมชนะเงามืด จงต้อนรับอธิษฐานและส่งความรักออกไป แล้วเมื่อโลกสองฝั่งเชื่อมถึงกัน สิ่งที่มองไม่เห็นก็เริ่มส่งเสียงกระซิบ เรื่องราวจากโลกวิญญาณบอกเราว่า จิตสำนึกไม่สูญหายแต่แสวงหาการสื่อสาร คืนหนึ่งมีสื่อกลางคนหนึ่งสะดุ้งตื่น ด้วยความรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ใกล้ เขาหลับตาและสัมผัสถึงพลังงานเศร้า เต็มไปด้วยความเสียใจและโดดเดี่ยว ภาพปรากฏขึ้นในจิตเขาเห็นชายคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้เก่าๆสายตาล่องลอย ชายผู้นั้นพึมพำว่า ทำไมไม่มีใครเห็นฉัน ทำไมฉันยังอยู่ที่นี่ กรณีแบบนี้พบได้บ่อยนัก วิญญาณที่จากไปอย่างกระทันหันโดยไม่เข้าใจ พวกเขายังคงวงเวียนในโลกวัตถุ หวังหาคำตอบหรือการยอมรับบางอย่าง หากการสื่อวิญญาณถูกใช้อย่างถูกต้อง มันสามารถเป็นเครื่องมือแห่งการปลดปล่อย หลายครั้งวิญญาณเพียงต้องการมีคนฟัง ต้องการความเข้าใจและการชี้นำสู่แสง เรื่องราวเหล่านี้แตกต่างกันไป บางวิญญาณส่งสารปลอบโยนถึงครอบครัว เพื่อบอกว่าพวกเขายังมีอยู่ และไม่มีความทุกข์ทรมานนิรันดร์ บางเรื่องราวสะท้อนพลังแห่งการสำนึกผิด และความสามารถในการฟื้นคืนใหม่อีกครั้ง แต่ละเรื่องล้วนเป็นชิ้นส่วน ของปริศนาอันยิ่งใหญ่แห่งการมีอยู่ แล้วคุณละเคยรู้สึกถึงลมเย็นวูบวาบ หรือเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาไหม บางครั้งอาจเป็นสัญญาณจากโลกที่มองไม่เห็น จักรวาลเต็มไปด้วยปริศนาที่รอการรับฟัง เมื่อร่างกายหยุดทำงานแต่จิตตื่นขึ้น โลกใหม่นั้นก็มาพร้อมกฎเกณฑ์ที่ต่างออกไป การเรียนรู้ไม่ได้สิ้นสุดที่หัวใจหยุดเต้น ตรงกันข้ามมันคือช่วงเวลาที่ความจริงเผยออก หากชีวิตคือโรงเรียน ความตายก็เป็นการเลื่อนชั้นไปอีกระดับ ลองนึกภาพว่าคุณตื่นในแสงอ่อนโยน รู้สึกเบาสบายราวกับทิ้งภาระทั้งหมดไว้เบื้องหลัง แต่พร้อมกันนั้นคุณก็รู้ตัว ว่าทุกสิ่งที่คุณทำยังอยู่กับคุณ ทุกคำพูดทุกการเลือกทุกอารมณ์ ปรากฏชัดในกระบวนการทบทวนชีวิต ไม่มีศาลอันโหดร้ายคอยพิพากษา มีเพียงมโนธรรมของตัวคุณเอง บางวิญญาณรู้สึกปลดปล่อย พวกเขายอมรับบทเรียนและก้าวต่อไป แต่บางวิญญาณแบกความเสียใจหนักอึ้ง ติดอยู่ในวังวนของความผิดและการโทษตน ทว่าความจริงคือไม่มีใครไร้โอกาส ทุกความเจ็บปวดสามารถกลายเป็นปัญญา คุณยังสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้เสมอ ทุกการเลือกในวันนี้ส่งผลถึงการเดินทางหลังความตาย วิวัฒน์คือกระบวนการไร้ที่สิ้นสุด ผู้ที่เรียนรู้จะก้าวสู่มิติใหม่ๆ พบความรู้ที่ลึกขึ้นความรักที่เก่ากลับคืน และการเตรียมพร้อมต่อบททดสอบที่ยิ่งใหญ่กว่า ส่วนผู้ที่ยังต้านทานจะวงเวียนซ้ำๆ ติดอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ปล่อยวาง ไม่มีการลงโทษชั่วนิรันดร์ มีเพียงโอกาสแห่งการเติบโตซ้ำแล้วซ้ำเล่า โลกหลังความตายคือห้องเรียนของการเรียนรู้ แต่การเตรียมตัวเริ่มต้นจากชีวิตนี้ จงถามตัวเองว่า คุณกำลังเรียนรู้บทเรียนที่ชีวิตมอบให้หรือไม่ หรือคุณกำลังวิ่งหนีมัน ทำผิดซ้ำไปซ้ำมาโดยไม่ยอมรับความจริง ทุกช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวด สามารถเป็นครูผู้ทรงคุณค่า ความทุกข์ไม่ใช่ภาระที่ไม่ยุติธรรม แต่มันคือคำเชิญให้ตื่นรู้ แล้วเมื่อเราก้าวพ้นโลกนี้ไป อะไรคือสิ่งที่จะตามเรามา ในวินาทีที่ชีวิตสิ้นสุด มันคือจุดจบหรือเพียงการเปลี่ยนผ่าน ผู้ที่จบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย เข้าสู่ภาวะแห่งการตื่นรู้ในสิ่งไม่รู้จัก ที่ซึ่งจิตต้องเผชิญความจริงในตนเอง ทุกความรู้สึกทุกการเลือกถูกทบทวนอีกครั้ง บางวิญญาณสับสนและปฏิเสธ พวกเขาสร้างภาพลวงวงเวียนอยู่กับอดีต แต่กฎแห่งโลกวิญญาณคือความรัก และผู้นำทางรอด้วยความอดทน คอยอยู่เคียงข้างจนวิญญาณยอมรับแสงสว่าง และเปิดใจต่อการเยียวยาใหม่ ไม่มีวิญญาณใดถูกทอดทิ้ง ทุกดวงล้วนได้รับโอกาสก้าวไปข้างหน้า คุณเองก็สามารถช่วยเหลือได้ ด้วยการภาวนาแผ่ความรักและส่งแสงใจ พลังงานจากความเมตตา สามารถเป็นสะพานเชื่อมถึงผู้หลงทาง หากชีวิตคือการเรียนรู้ ความตายก็เป็นบทเรียนต่อเนื่องอีกขั้น และโลกวิญญาณคือห้องเรียนที่ใหญ่กว่า ซึ่งสอนเราผ่านแสงแห่งปัญญา เราทุกคนมีผู้นำทางที่คอยช่วย พวกเขาส่งสัญญาณผ่านสัญชาตญาณหรือความฝัน บางครั้งพวกเขากระซิบเตือนเราจากอันตราย บางครั้งให้ความเข้มแข็งในยามสิ้นหวัง การเชื่อมต่อกับผู้นำทางไม่ใช่สิทธิพิเศษ แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ ด้วยการสวดมนต์อย่างจริงใจ ด้วยใจที่เปิดรับและเงียบสงบ แล้วคุณจะรู้ว่าไม่เคยเดินลำพัง ไม่เคยถูกทอดทิ้งแม้ในยามมืดมน เพราะความรักนั้นแทรกซึมผ่านทุกมิติ และคอยนำเรากลับสู่แสงเสมอ ในโลกวิญญาณยังมีสถานที่เยียวยา เหมือนโรงพยาบาลของจิตวิญญาณ ที่นั่นเต็มไปด้วยแสงอ่อนและความกลมกลืน ไม่มีการวัดด้วยเวลาแต่ด้วยการเรียนรู้ วิญญาณที่บอบช้ำจะได้รับการพักฟื้น จนพร้อมจะก้าวเดินอีกครั้ง ไม่มีใครถูกทอดทิ้งไม่มีใครสูญหาย พระเมตตาเฝ้ารอเสมอ ความรักคือพลังที่แท้จริง ซึ่งหลอมรวมชีวิตและความตายเข้าด้วยกัน ความตายไม่ใช่การพรากจาก แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร คนที่จากไปยังคงอยู่รอบตัวเรา เพียงแต่ในรูปแบบที่สายตามองไม่เห็น ผ่านฝันผ่านลางสังหรณ์ผ่านสัญญาณเล็กน้อย เพื่อบอกว่าเขายังอยู่และรักเรามาก ชีวิตและความตายคือสองด้านของสิ่งเดียวกัน เราไม่เคยโดดเดี่ยวเลยแม้สักครั้ง ทุกการจากลาทุกน้ำตา คือคำเชิญให้เข้าใจว่าความรักไม่มีวันตาย ดังนั้นจงละทิ้งความกลัว และเปิดหัวใจรับความจริงอันยิ่งใหญ่ เพราะการเดินทางนี้ เราไม่ได้เดินลำพัง แต่มีจักรวาลและวิญญาณรักคอยอยู่เสมอ หากคุณอยากเรียนรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ และเข้าใจสัญญาณจากโลกวิญญาณ จงอย่าปิดกั้นหัวใจของคุณ บางทีข้อความนี้อาจช่วยปลุกอีกวิญญาณหนึ่ง ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปในทุกมิติ และความรักคือสะพานที่ไม่มีวันพังทลาย